ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมาพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับผมกับร้าน The Hunt Shop บริการรับเติมเกมนะครับมือถือต่างๆนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับตั้งแต่ Roblox แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับร้าน The Hunt Shop ส่วนเกม Guardian Tales ของเรานะครับแพ็กเกจต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมีแพ็กเกจเติมเพชรนะครับผมแพ็กเกจที่มันอยู่ประจำแพ็กเกจ World Gear Pass และเป็นแพ็กเกจอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับเกม Guardian Tales นะครับไปเติมกันได้ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับเติมได้เติมดีไม่มี refund ต้องที่ The Hunt Shop ในป่านะครับผมเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> อ่ะ เอานี่มาจุดอึ๊บ โอเคไป let's go ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคครับตรงนี้ต้องเหยียบสวิตช์โอเคดูละ แล้วก็ดันอีนี่ไปชนนู่นนะครับ แล้วก็เดินไปเหยียบ ไม่ต้องเข็นมาเหยียบนะครับเสียเวลา <laughs> ตรงนี้รู้สึกจะมีเหรียญหนึ่ง อันแน่ ป่ะ
What a weakling.
ช่วยด้วยพวกกำลังขโมยกระเป๋าของข้าไปอ่ะขอร้องล่ะช่วยกันทีพวกกำลังมันได้เลยครับ
I
ขโมยกระเป๋าไปเหรอมึงมานี่ ดันก่อนปิดทาง นี่แน่เอากระเป๋าคืนมา <laughs> กระเป๋าที่ถูกขโมยนะฮะได้มาแล้วครับโอเคปะเอาไปคืน ชิมุชิเอากระเป๋ามาคืนครับ ขอบคุณมากนะข้าเป็นหนี้บุญคุณท่านเลยนะเนี่ย ในกระเป๋าใบเนี่ยมีค่าจ้างที่ข้าได้รับจากโรงงานขององค์ราอยู่น่ะ ถ้าไม่ได้ท่านข้าแล้วน้องๆยังก็คงต้องอดอาหารอีกสักพักเลยอ่ะอาณาจักรคาเทโพนี่ทำสิ่งที่คุณทำนะครับผม เป็นชาวบ้านธรรมดาอยู่โอเคบทนักผจญภัยมาเท่เปลี่ยนยศแล้ว <laughs> โอเคไปลุย
This is boring.
ไม่ต้องขึ้นไปแล้วมั้ง <laughs> รอเลนมันจัดตายแล้วโอเค
What? You're done already?
รับ quest เฮ้ยเจ้าสามัญชนน่ะดูท่าทางจะมีแรงใช้ได้อยู่นี่ฮะ ข้าเดินมาจากคฤหาสน์อันไกลโพ้นน่ะนะเพื่อนมาล่าสิ่งมีชีวิตที่หายากที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ แต่กลับมีแต่เอลฟ์ตนหนึ่งขวางทางเข้าป่าเอาไว้นะสิ นี่ไม่เข้าใจที่ข้าพูดหรือไง จงไปกำจัดเอลฟ์ตนนั้นเดี๋ยวนี้เลย รับ quest นะครับ ปลดล็อกผู้พิทักษ์แห่งป่าแล้ว เรียบร้อยนะครับผมกำจัดมนุษย์เอลฟ์ นะครับเราก็เดินสำรวจให้ทั่วนะครับลอเล่นมันยังเอาออกไม่ได้ทุกคนเดี๋ยว
What a
ถึงตอนที่มันออกได้ก่อนผมจะเล่นอัศวินแค่ตัวเดียวนะครับตามสัญญา หัด
What?
ไตแหวนความ อึดเพิ่มขึ้นเย้
You're done already? I like it.
อันดับต่อไปก็ เดินทางหาของก่อนรู้สึกจะต้องลงก่อนนะ โอเคลงก่อนนะครับปิ้งปิ้ง ตรงนี้ โอเค รู้สึกทางนี้จะลงก่อน
This is boring. Take this.
ตรงนี้มีทางลับนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคไปลุยต่อครับ โอเคแล้วก็ไปกดสวิตช์เพื่อเปิด ข้างบนก็เปิดด้วยนะครับ กระโดดดึง ได้ธนูนะครับผมโอเคธนูจริงๆจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ผมใส่นะ เพราะว่าถ้าเกิดให้ไนท์ใส่ธนูมันก็จะแรงนะเพราะมันชาร์จยิง แต่ว่าแม่งก็ช้าหน่อย <laughs> ช้าหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไร โอเคตรงนี้เก็บหมดแล้วเนาะ ขึ้นบนได้เลย เลี้ยวซ้ายก่อน ซ้ายปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นบนไปจะเจอครับ จะทำยังไงดีอ่ะเงินเดือนนี้ใช้ไปหมดแล้วสิ แต่ว่าตอนนี้มีกิจกรรมลดราคาโล่ใหม่ที่คามาซอนอยู่นี่นะ โอ้ยไม่ได้การแล้วถ้าซื้ออันนี้ด้วยภรรยาไล่ออกจากบ้านแน่ๆเลยอ่ะถ้าโล่เยอะแล้วไม่ใช่เหรอแค่เดือนนี้ซื้อไป3อันแล้วเนี่ย แต่โล่สีนั้นมันยังไม่มีนี่นะถ้างั้นลดราคาเหลือ 9,900 ทองอีกโอ้ my god มีเงิน 10,000 โอ้ใช้ชื่อเจ้าซื้อโล่ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวข้าจะจ่ายเงินเองจะบอกภรรยาว่าเพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญนะ <laughs> ได้ครับ ขอบใจมากเพื่อน ถ้าเกิดว่าภรรยาข้าทักไปแล้วก็ช่วยกูเรื่องให้หน่อยนะ ครับ <laughs> เอ๊เหตุการณ์คุ้นๆ เหมือนเคยเจอมาแล้ว เหมือนเลยเพื่อนกูก็แบบนี้แหละ <laughs> โอเค เดินกลับไปนิดนึงมีอะไรไหมไม่มีโอเคปะ หยุดนะ อุ้ย เอาล่วงคู่เจ้าหญิงหยุดหยุดตรงนั้นแหละ แพนด้ามึง เข็นเก็บให้ด้วยอะ เอาไงดี <laughs> เอาไงกับมันเฮ้อะไรเนี่ยเจ้าเด็กอมมือคนเมื่อกี้นี่นะเจ้าหลุดออกมาได้ยังไงอะ มาได้จังหวะพอดีเลยข้ากำลังโมโหอยู่นะ หมายข้าระบายอารมณ์หน่อยเถอะ ยังไง ยังไงแพนด้า
This is boring.
เหลือแค่ 3เดี๋ยวเราเล่น โยนใส่หัวมันแตกเลยเฮ้อถ้าไม่มีลูกธนูที่ปักอยู่ที่เข่าเมื่อกี้แล้วก็นักผจญภัยนะ ถ้าไม่มีลูกธนูที่นักผจญภัยปักอยู่ที่เข่าแล้วก็ คิดว่าจ้องอย่างนั้นจะพูดอะไรออกมาหรือไง ทรมานเขา ทรมานเขาเจ้าไม่ควร มาถลึงตาใส่ผู้ใหญ่นะ ทรมานเขา นี่บ้าไปแล้วเหรอ ไม่เข้าใจเลยแกว่าบอกว่า ไม่เข้าใจแค่บอกหรือไง <laughs> เด็กที่จะตามหาอยู่เป็นทั้งซากปรักหักพังคือเทมเบอรี่แล้ว คงได้เวลาที่จะลาออกจากนี้แล้วมั้ง <laughs> ตรงนี้นะครับถ้าเกิดทำก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะผมโอเคแต่ผมไม่ซีเรียสช่างมัน <laughs> หมดเลยนะเมื่อกี้เหลือนี่เป็นชาวบ้านธรรมดาเลยเวงเลย